ไอ้คำเนี้ยเมียมันด่าได้คนเดียว
รถหมดแล้ว อุ้ยแรงอยู่ใช่หรอ
ตายก็ตาย ก็ทำให้ตายอยู่เนี่ย
คิดเหมือนตั้งหมอปลาเปล่า
คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหมอปลาต้องลงพื้นที่อีกแล้วที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีคุณยายคนหนึ่งชื่อว่าเยคิดอายุ 63 เขาบอกว่าป่วยโคม่าหมอให้กลับมาอยู่ที่บ้านจริงๆเป็นช่วงเวลาที่จะดูใจก่อนจะสิ้นใจแต่แกอยู่ได้แกอยู่มานานแล้วด้วยไม่กินข้าวไม่กินน้ำมีอาการร้องโหยหวนมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่กินข้าวไม่กินน้ำลูกหลานก็เชื่อว่าในร่างของยายคิดเนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณ
ให้มันเลย รอเข้ามา เอากอง ไม่รอเนี่ย เป็นไร เป็นไร โอ้โหได้อีกแล้วได้เก่งจริง อาคีด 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 ลาบถึงไง
นี่คืออาการของผู้ป่วยโรคไตแล้วก็เบาหวานจนป่วยติดเตียงต้องตัดนิ้วเท้านะครับแล้วอาการเป็นแบบนี้ลูกหลานเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ในตัวยายคิดล่าสุดหมอปลากับพี่น้ำฟ้าลงพื้นที่ไปนะครับพร้อมผู้สื่อข่าวของเราคุณนิวยอร์กณัฐพลในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีพอก้าวเท้าเข้าพื้นที่บ้านเท่านั้นแหละหมอปลามีอาการเลยครับ เนี่ยพอเข้าไปที่บ้านอาการไม่หยุดแบบนี้เลย
อืม
หมอปลาลงพื้นที่ไปก็ต้องไปคุยกับลูกๆของยายคิดก่อนนะครับเพราะตอนแรกอ่ะจะเข้าทางปลายเท้าถ้าเข้าทางปลายเท้าความเชื่อว่า พลังจะอ่อนจะสู้กับวิญญาณไม่ได้ทีนี้เนี่ยลูกๆก็บอกครับว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก1
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาคนป่วยไม่กินเลยไม่นอนด้วยแกลืมตาจ้องอยู่อย่างนั้นตลอดเวลากินแค่น้ำกับน้ำชงนิดหน่อย แล้วโรคป่วยเบาหวานกับไตเนี่ยเป็น10 ปีแล้วนะคุณผู้ชมหมอปลาไปถึงก็พูดคุยกันกับลูกๆเพราะถ้าคุณผู้ชมจำได้หลายๆเคสของหมอปลาก่อนหน้านี้ถ้าทำพิธีในการปลดปล่อยดวงวิญญาณเนี่ยคนที่เป็นคนป่วยอาจจะตายภายใน5 วันหรือ7 วันนะครับหมอปลาพอไปถึงแน่นอนครับอ้วกแบบนี้ต้องมีวิญญาณอยู่ในบ้านแน่นอนหมอปลาเดินขึ้นไปตรวจสอบก่อนชั้นบนของบ้านผุพังเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้นะเก่าเป็น100 ปีแล้วด้วยไม่เจอผีในบ้านไม่เจอผีก็เชื่อว่าผีไม่ได้อยู่ไหนหรอกผีก็อยู่ในร่างของยายคิดนี่แหละหลังจากหมอปลาไปสำรวจข้างบนแล้วไม่เจออะไรก็กลับมาคุยกับยายคิดต่อถามความสมัครใจครอบครัวครอบครัวบอกโอเคทำพิธีได้ตอนที่หมอปลาคุยกับยายคิดนะ แกไม่ทำอะไรเลยแกจ้องหน้าพี่น้ำฟ้าอยู่นานแล้วบางทีเนี่ยเหมือนจะหยิกหมอปลา
อืม
ด่าหมอปลาอีกเหมือนไม่รู้จักว่าเป็นใคร
โอ้
รู้จักใช่ปะรู้จักปะ
รู้ไหมใครเนี่ย
อันนี้รู้จักปะ
ไอ้ดำรู้จักไหม
มั่นใจ
กลัวไหม
จะยิงหมอปลา
ดีอีกหมอปลานะ
มาหยิกอะหยิกมา
จับมาจับจับ
หยิกจะตายเลยนะ แกหยิกฉันฉันสวดตายเลยนะ
แล้วรู้คนด้วยนะว่าเวลาใครขับรถผ่านเขาลงอ่ะเขาจะดูคนนะถ้าเขาจะรู้ว่า
เขารู้จัก เขามองหมอปลารู้ว่า
ที่คนเนี้ยไม่มองกูเขาก็จะไม่เรียกเขาจะเรียกคนที่มอง
หลังจากลูกๆมากันครบแล้วหมอปลาก็เริ่มทำพิธีคุณผู้ชมเพื่อที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณเขียนชื่อนาคิดลงบนกระดาษแล้วก็เป็นยันสวดกลับก็คือให้กลับไปเกิดทำพิธีกับน้ำมนต์นะครับแล้วก็พี่น้ำฟ้าขออโหสิกรรมเอาสายสิญจน์พันรอบศีรษะจุดธูปลองดูบรรยากาศช่วงนี้ครับ
ไอ้คำเนี้ยเมียมันด่าได้คนเดียว
รถหมดแล้ว อุ้ยแรงอยู่ใช่หรอ
ก็ทำให้ตายอยู่เนี่ย
คิดเหม็นตั้งหมอปลาเปล่า
โอ้คุณผู้ชมทำพิธีเสร็จแล้วนะแล้วช่วงเขาบอกว่าก่อนที่จะทำพิธีแล้วก็ทำพิธีอยู่เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่เยคิดแกพูดซ้ำๆวนๆอยู่แบบนั้นก็คือ
ค่ะ อืม
ตายก็ตายตายก็ตายตายก็ตายพูดวนอยู่แบบนั้นหมอปลาบอกว่าพอหลังพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันจะมีร่างที่สองของเยคิดออกมาพอทำพิธีแล้วเนี่ยก็เป็นพิธีไล่ดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวออกก็จะเหลือแต่ร่างของนางคิดอย่างเดียวและเพราะฉะนั้นภายใน5วันคาดว่านางคิดน่าจะเสียชีวิตเพื่อที่จะเอาร่างไปทำพิธีกรรมทางศาสนาต่อ
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วว่าร่างนางคิดเนี่ยน่าจะไม่เหลืออะไรอยู่ในร่างแล้วนะเพราะทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตอยู่ได้ก็เป็นเพราะวิญญาณ
ตอนทำที่เราเห็นว่าแกก็จะไม่หลับไม่นอนโดยเฉพาะวันโกนวันพระอย่างเมื่อคืนคือวันพระเห็นว่าตีหนึ่งตีสองชาวบ้านตอนนี้ ร้อนผวาเพราะเสียงไปหลายบ้านเลย แต่หลังจากทำพิธีคืนนี้แล้วแกก็จะสงบคืนนี้อาจจะมีเสียงนิดเดียวจะไม่เยอะเหมือนทุกคืนที่เรามาคือแทบจะไม่มีเลยและอย่างคืนพวกนี้ก็จะเงียบไปเลย แล้วก็จะไม่มีการด่าก็คือจะเงียบแล้วก็ค่อยๆไป เหมือนว่า พอเราผูกพวกวิญญาณเสร็จปั๊บเขาก็ต้องคืนร่าง ร่างก็ ต้องไปฌาปนกิจ
คุณผู้ชมครับก็รอนะครับเพราะลูกๆก็ทำใจเอาไว้เบื้องต้นแล้ว
อืม
ว่าหลังจากนี้ถ้าแม่เสียชีวิตไปเนี่ยก็พร้อมที่จะเอาร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อืม